อีกหนึ่งบูธนะคะภายในงาน Motor Expo นะคะตอนนี้เปิ้ลอยู่ด้านหน้าของบูธ Mazda นะคะเดี๋ยวเปิ้ลจะพาไปชมกันว่าไฮไลท์ในปีนี้เนี่ยเขามีอะไรกันบ้างแต่ตอนนี้ด้านหลังเปิ้ลนะคะสำหรับตัว New Mazda BT ห้าสิบ นี่ตัวตกแต่งนะคะแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นด้านในยังมีความน่าสนใจอีกเยอะแยะมากมายไฮไลท์มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยกับท่านผู้บริหารกันดีกว่าว่ามีไฮไลท์โปรโมชั่นแคมเปญอะไรที่น่าสนใจบ้างว่ากันแล้วไปกันเลยค่ะ และแน่นอนนะคะทุกคนค่ะใครที่จะรู้ดีในเรื่องของไฮไลท์แล้วก็แคมเปญโปรโมชั่นนะคะเดี๋ยวเปิ้ลพามาร่วมพูดคุยกับท่านผู้บริหารท่านนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ได้ครับเอ่อชื่อโน้ตปอเรศนะครับวงเพชรขาวเอ่อเป็นผู้จัดการที่ Mazda Sales ประเทศไทยนะครับดูแลฝ่ายประสบการณ์ลูกค้าแล้วก็สื่อสารองค์กรครับ
มาเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าวันนี้เนี่ยในส่วนของบูธ Mazda มีไฮไลท์อะไรพิเศษในงาน Motor Expo ครั้งนี้บ้างคะ
ได้ครับสำหรับงานเอ่อ Motor Expo ครั้งนี้นะครับ Mazda เราเปิด สอง รุ่นใหม่นะครับได้แก่เอ่อรุ่น
อืม
Bold New Mazda BT ห้าสิบ นะครับ
คือคันนี้เลยหรือเปล่าคะอ่าสีสันสวยมาก
คันนี้ครับผม สีแดงสวยงามแล้วก็อีกคันหนึ่งเป็นเอ่อ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ใหม่นะครับผม
แล้วมีแคมเปญโปรโมชั่นอะไรพิเศษในบูธบ้างคะ
อ๋อโอเคแคมเปญโปรโมชั่นจริงก็มีตั้งแต่ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบสองเดือน
ว้าวเป็นตัวเลือกให้สำหรับลูกค้าที่ตัดสินใจกัน
เป็นตัวเลือก ใช่ครับมีส่วนลดนะครับส่วนลดสูงสุดมีถึง ห้าแสน บาทนะครับ
ว้าว
คนที่เป็นลูกค้า Mazda อยู่แล้วนะครับเรียกว่า Mazda Family เรามีส่วนบัตรน้ำมันเพิ่มให้ถึง สามหมื่น บาทนะครับ
หมายความว่าก็คือถ้าเกิดเอ่อเป็นลูกค้าเก่าที่ใช้ Mazda อยู่แล้วและมาซื้อเพิ่ม
ใช่ครับผม
อ่าก็สามารถได้รับส่วนลดเพิ่ม
ใช่ครับเพิ่มสูงเป็นจะเป็นบัตรน้ำมันเพิ่มให้
ว้าว
สามหมื่น บาทสูงสุด สามหมื่น บาทแล้วแต่รุ่นนะครับ
แล้วมีอะไรพิเศษนอกเหนือจากนั้นไหมคะคันหน้าเนี่ยคืออะไรทำไมโชว์เป็นการ
ก็จริงๆอยาก
outdoor ขนาดนั้น
ตัว บี ที ห้าสิบ แต่ว่าจริงๆอยากจะแนะนำว่าตัว บี ที ห้าสิบ รอบนี้ครับเรามีสีใหม่
ค่ะ อืม
คือภาพลักษณ์ภายนอกเนี่ยครับดูดุขึ้น
อืม
ทั้งหมดนะครับรอบด้านนะครับผมแล้วก็ตัวของมีไฟไฟหน้าไฟหน้าไฟท้ายใหม่หมดนะครับตัวกระจังหน้าก็ใหม่นะครับ
ว้าว
ล้อใหม่หมดเหมือนกันครับ
อ่าให้คุณโน้ต present เลย
ด้านหลังก็เป็นไฟไฟท้ายใหม่หมดนะครับ
ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ทั้งหมด
คือภาพลักษณ์ดูดุขึ้นทั้งหมดแน่นอนนะครับ
อ่าตัวนี้คือรุ่นที่ท็อปสุด
ใช่ครับขับสี่ส่วนจริงๆไฮไลท์อย่างหนึ่งคือเรามีเครื่องยนต์ใหม่นะครับเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตร
ค่ะ
เป็นเทอร์โบดีเซล สองจุดสอง ลิตรนะครับแล้วก็
เอ๊ะคุ้นๆนะเครื่องบน สองจุดสอง เดิมทีเป็นเครื่องยนต์เท่าไหร่
หนึ่งจุดเก้า ครับแล้วก็อันนี้เป็น
อ่า
สองจุดสอง มีเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด
ใครที่สนใจก็แวะมาชมนะคะสำหรับตัวเอ่อ All New Mazda บี
เป็นใช่ครับ
ที ห้าสิบใหม่ อีกหนึ่งคันแล้วกันไหลมาเรื่อยๆนะคะทุกคนสำหรับคันนี้ที่เพิ่งเปิดตัวไปสำหรับตัว All New ซี เอ็กซ์
เป็น New Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับผม
อ่า New Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะคะทุกคนผู้หญิงไซส์หนึ่งร้อยหกสิบจะขับยากไหม
โอ้ไม่ยากครับทีนี้นั่งขึ้นไปขับนุ่มสบายนะครับเพราะว่าเรามีช่วงล่างใหม่ทำช่วงล่างใหม่เนี่ยแรงสั่นสะเทือนเอ่อจากภายนอกเข้าห้องโดยสารน้อยลงนะครับ
อ่า ว้าว
ทำให้ขับสบายขึ้นทั้งคนนั่งด้านหลังก็รู้สึกนั่งสบายขึ้นเช่นกันครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดคนเข้ามาชมงานเนี่ยสามารถทดลองขับขี่ได้ไหมคะ
สามารถเข้าไปที่เอ่อซุ้ม Test Drive จะอยู่ด้านหลังนะครับ เข้าไปสามารถเข้าไปลงทะเบียนได้
ก็คือมาติดต่อที่นี่
ใช่ครับด้านหลัง
อ่าว่าสนใจในการทดลองขับขี่ คุณก็สามารถไป test ได้ได้ ซึ่งเรามีบริการอยู่ด้านหลังด้วยอ่าโอเค
ด้านหลังใช่ครับผม
สุดท้ายนี้อยากให้คุณโน้ตเชิญชวนเข้ามาชมบูธมาสด้าเยอะๆค่ะ เชิญเลยค่ะ
ได้ครับสำหรับใครที่แวะไปที่งาน Motor Expo ครั้งนี้นะครับก็อยากให้เอ่อแวะเข้ามาชมรถ Mazda นะครับนอกจากเราจะมีตัวกระบะแล้วก็ เอส ยู วี นะครับเรายังมีรถ Passenger อย่าง Mazda สองนะครับ Mazda สามนะครับแล้วก็มี Mazda หก ที่เป็นรุ่นครบรอบ ยี่สิบ ปีเช่นกันนะครับแล้วก็มี Line Up ซี เอ็กซ์ Series ตั้งแต่รุ่นไซส์เล็กจนถึงรุ่น ซี เอส ยู วี เลยครับ
เรียกกันว่าขนมาทุก segment เลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ หรือเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Mazda อยู่แล้ว ก็อย่าลืมแวะเวียนมาชมกันได้นะคะ ที่บูธ Mazda ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ หรือถ้าเกิดใครบอกว่ามองหาตัวแทนจำหน่ายไม่เจอมาพบคุณโน้ตได้เลยค่ะ พร้อมแนะนำแคมเปญโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณโน้ตค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมภายในบูธกันว่า Mazda เนี่ยมี line up อะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ ทุกคนค่ะ นี่คือทั้งหมดนะคะ ภายในบูธ Mazda นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฮไลท์ที่โชว์บนเวทีสำหรับตัว BT ห้าสิบ นะคะ หรือจะเป็นตัว ซี เอ็กซ์ ไฟว์ รวมไปถึงรถสปอร์ตคันนี้นะคะ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ นะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้รถเท่ๆ สปอร์ตแบบนี้ก็มาสั่งจองกันได้เลยนะคะ ในงาน Motor Expo นะคะ สองพันยี่สิบสี่ เปิ้ลขอปิดท้ายรถเท่ๆ เปิดประทุนอย่างนี้ ใครอยากจับจองเป็นเจ้าของมาคุยถึงโปรโมชั่นแคมเปญกันได้ที่บูธ Mazda จ้า ตึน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  และฝากกดติดตามทุกช่องทางของ carswaii ด้วยนะคะ ตามข้อมูลด้านล่างนี้เลย และก็
TikTok ด้วยนะคะ
จาก
คาวาอี้ค่ะ
เรื่องรถที่ผู้หญิงเขาอยากรู้
เย้